130 ล้านปอนด์โรดรี้ย้ายไปเรอัลมาดริดคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะขายไหม สวัสดีครับผม BM เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง Awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นคอนเทนต์เบาๆนะครับเกี่ยวกับโรดรี้กับข่าวที่ถูกเชื่อมโยงว่าเรอัลมาดริดเนี่ยสนใจคว้าตัวของเขาไปร่วมทีมโดยพร้อมยื่นข้อเสนอถึง 130 ล้านปอนด์ให้กับแมนซิตี้แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันอยากจะรบกวนพี่ๆทุกท่านครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awaygoal ด้วยและที่สำคัญครับพี่ๆท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องที่ช่องมีปุ่ม Super Thanks แล้วสามารถ donate ให้กันมาได้ต้องยอมรับก่อนครับว่าข่าวเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับมันมาก่อนซิตี้จะแข่งนัดล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้ประมาณ1วันนะครับซึ่งแหล่งข่าวตรงนี้ที่ผมไปเช็คมานะครับมาจาก Daily Star ถามว่า Daily Star เนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหมเอาพูดกันตรงๆนะครับผมมองว่าน้อยมากในทางกลับกันนะครับสื่อสเปนเนี่ยที่เน้นขายข่าวของ Real and Madrid ก็มีการตีข่าวนี้เช่นกันนะครับซึ่งผมลองไปเช็คแล้วก็ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือมากนักนะครับแต่ถามว่าทำไมเราต้องมาคุยกันต้องยอมรับครับว่าด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันของโรดรี้เนี่ยเป็นอะไรที่แฟนของซิตี้เนี่ยค่อนข้างกังวลค่อนข้างมากเพราะอย่างที่ทราบกันนะครับนัดล่าสุดเนี่ยโรดรี้ลงเล่นให้กับซิตี้เนี่ยแค่20 นาทีนะครับในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดก็เปลี่ยนตัวออกแล้วต่อให้หลังจบเกมนะครับมีสัมภาษณ์ของโรดรี้เนี่ยออกมาว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เจ็บหนักนะครับแค่รู้สึกตึงๆนิดหน่อยนะครับในบริเวณ hamstring เลยรู้สึกว่าโอเคนั้นเปลี่ยนตัวออกดีกว่าเพื่อ save ทีนี้ถ้าถามว่าไอ้แหล่งข่าวตรงเนี้ยอย่างที่บอกคือการมีมูลเนี่ยมันคงเป็นไปได้น้อยนะครับแต่ถามว่าจำนวน130 ล้านปอนด์กับโรดรี้กับนักเตะปัจจุบันที่มีอายุอยู่ที่ 29 เนี่ยถามว่าคุ้มค่าไหมในมุมมองผมมองว่ามันก็เป็นตัวเลขที่หอมหวานนะแล้วก็มากพอสมควรแต่ถามว่าทำไมข่าวนี้ถึงมีกับโรดรี้ล่ะและทำไมต้องเป็นเรอัลมาดริดล่ะอย่างที่ทราบกันนะครับว่ามาดริดณปัจจุบันเนี่ยในยุคของชาบีอลองโซ ยังหากองกลางตัวหลักที่เป็นแกนจริงๆยังไม่ได้เลยทุกวันนี้ผมมองว่าชาบีอลองโซยังเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับแถมบวกกับมาเจออาการบาดเจ็บด้วยทำให้นักเตะบางคนที่ควรจะเล่นตรงกลางก็ไม่ได้เล่นกับการบางคนเนี่ยที่หายเจ็บกลับมาแล้วก็ดูสภาพร่างกายก็ไม่พร้อมการเล่นก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบดีมากนะครับเรายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเฟดวาเวเด้อย่างเงี้ยสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้เล่นกองกลางจริงๆซักทีโดนปรับตำแหน่งไปยืนแบ็คขวาเพราะผู้เล่นบาดเจ็บเนาะในทางกลับกัน มาดริดมีอย่างชูอาเมนี่นะครับ กามาเวงก้า รวมถึงเดนิสเซบายอส คือนักเตะเหล่านี้แทบจะวนเล่นกันตลอด ไม่มีแกนหลักเลยว่าเฮ้ยใครเป็นตัวจริง ใครเป็นแบบโอ้โหนักเตะที่ชาบีอลองโซต้องใช้ในเกมตรงกลาง ดังนั้นก็ไม่แปลกที่ข่าวนี้จะถูกตีออกมา แต่ถ้าถามว่าในฝั่งของแมนซิตี้เองล่ะ พร้อมที่จะขายโรดรี้ไหม พูดกันตามตรงผมมองว่าแมนซิตี้ไม่ได้อยากขายหรือพร้อมขายโรดรี้สักเท่าไหร่นะครับ ในทางกลับกันเนี่ยสโมสรของแมนซิตี้อย่างอัลบูบารักเนี่ยก็แสดงท่าทีอย่างชัดเจนนะครับว่าแมนซิตี้รวมถึงตัวเขาเนี่ยอยากจะเจรจาต่อสัญญากับโรดรี้เพื่อที่จะกันท่าของเรอัลมาดริดอย่างที่เราทราบกันนะครับโรดรี้เนี่ยสัญญาจะหมดกับแมนซิตี้ในปี 2027 ซึ่งถามว่านะตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าจะต่อสัญญาไหมก็ยังดูเงียบๆนะครับ แต่ผมว่ามีการพูดคุยกันอยู่แล้วแหละสำหรับโรดรี้กับซิตี้แต่ว่าที่อาจจะยังไม่ประกาศหรืออาจจะยังไม่ได้เซ็นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ ค่าเหนื่อยนะครับที่ซิตี้จะเสนอให้โรดรี้เท่าไหร่แล้วโรดรี้อยากได้เท่าไหร่ในทางกลับกันจะขยายกันไปถึงปีอะไร แล้วก็อาการบาดเจ็บของโรดรี้เนี่ยมันน่ากังวลขนาดไหน ผมมองว่าใน detail อะซิตี้มองภาพตรงนี้อยู่ แต่เชื่อนะครับลึกๆว่ายังไงเนี่ยซิตี้ต่อสัญญาแน่นอนสำหรับโรดรี้อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าน่าจะขยายไปอีก 2 ปีนะครับก็คือถึงปี 2029 ซึ่งถ้ามองจากอายุแล้วก็ตัวเลขเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลนะที่โรดรี้จะอยู่กับทีมไปถึงอายุ 33 ปี ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ผมมองว่าโอเคกับโรดรี้แล้วก็โอเคกับแมนซิตี้เองในเรื่องของการจะใช้นักเตะระดับแบบ Key Player ไปจนถึงอายุประมาณนั้นนะครับ นี้มาฟังในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดซื้อขายนักเตะนะครับของ ทีมทอล์กเนี่ยอย่างดีนโจนเนี่ยดีนโจนนะครับกล่าวไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาดริดสนใจในตัวโรดรี้พอสมควรนะครับแต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่เจ็บหนักมาบวกกับสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยทำให้เรอัลมาดริดค่อนข้างที่จะกังวลนะครับว่าดีลนี้เนี่ยมีความเสี่ยงสูง แต่มาดริดยังรอดูสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยโรดรี้จะมีฟอร์มการเล่นยังไง แล้วก็อาการบาดเจ็บจะเป็นยังไง นี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับก็คือรูปภาพตรงนี้เนี่ยเป็น รายงานเนาะการบาดเจ็บของโรดรี้นะครับตลอดอาชีพนักฟุตบอลของเขาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าโรดรี้เนี่ยแทบเป็นนักเตะที่อาการบาดเจ็บน้อยมากๆถึงแบบน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้ อาการบาดเจ็บที่ใหญ่ที่สุดก็คืออย่างที่ทราบกันฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เขาเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่านะครับฉีกขาดก็ ให้ต้องพักทั้งฤดูกาลนั่นคือบาดเจ็บใหญ่สุดแล้วของโรดรี้ทีนี้ถ้าเราดูองค์ประกอบทุกอย่างและความเป็นไปได้หรือในเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยเพื่อนๆแฟนแมนซิตี้นะครับคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยจะต่อสัญญากับโรดรี้ไหมแล้วก็จะยื่นสัญญาที่ตัวเลขเท่าไหร่นะครับถ้าเราดูจากกราฟตัวเลขของ salary ของแมนซิตี้เนี่ยเราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าจริงๆโรดรี้ในณปัจจุบันอายุ 29 ปีเนี่ยสัญญาจะหมดในปี 2027 นะครับตัวเลขของโรดรี้เนี่ยได้ค่าจ้างอยู่ที่ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถามว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะไหมผมมองว่าเยอะนะแต่ถ้าเรามองขึ้นไปข้างบนเนี่ยนักเตะคนอื่นๆที่ได้ค่าเหนื่อยสูงกว่าเขาเนี่ยก็เป็นนักเตะในระดับคลาสเดียวกันในทางกลับกันถ้าเราพูดถึงความสำคัญเนี่ยผมก็มองว่านะตอนนี้โรดรี้ก็เป็นหัวใจนะครับของแมนซิตี้พอสมควรดังนั้นการได้ค่าจ้างในระดับ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของโรดรี้เนี่ยมันอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบถึงบาทที่เขาได้รับทีนี้ถามว่าแล้วซิตี้ควรจะให้เท่าไหร่ล่ะผมมองว่าถ้าดูจากการเซ็นสัญญาล่าสุดหรือแม้กระทั่งการต่อสัญญาเนี่ยผมว่าโรดรี้น่าจะขยับขึ้นไปรับกับแมนซิตี้อยู่ประมาณนะผมมองว่าขั้นต่ำน่าจะมี 250,000 แน่ๆครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะถึงในระดับแบบ 300,000 ไหมหรือแบบ 290,000 เงี้ยผมมองว่าตัวเลขจะอยู่ในระดับขั้นต่ำคือ 250,000 แล้วก็แม็กซ์สุดผมว่ามันมีสิทธิ์แตะเลข3นะแต่โอ้โหถ้าแตะมากกว่านั้นมันให้ได้นะแต่พอมันมีอาการบาดเจ็บอะครับผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะสูงไปถ้าสุดท้ายโรดรี้มีอาการบาดเจ็บแบบต่อเนื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะและถ้าเป็นฝั่งของเรอัลมาดริดล่ะผมมองว่าในสัญญาของ โรดรี้เนี่ยถ้าจะไปในกรณีที่อามาริกยื่นมาจริงนะในมูลค่า130หรือว่า100ล้านปอนด์เนี่ยหรือแบบไปฟรีแบบจริงๆในปี 2027 อ่ะผมมองว่ามาดริดน่าจะเซ็นกับโรดรี้ประมาณ3ปีอ่ะ3น่าจะประมาณนี้แหละ3ปีแล้วก็น่าจะให้ค่าเหนื่อยในระดับที่ผมว่าน่าจะสูงแบบสูงมากๆเพราะว่าถ้าดูจาก salary ของเรอัลมาดริดเนี่ยพวกเขายอมจ่ายเดวิดอาราบานะครับในค่าเหนื่อยถึง 370,000 เนาะก็จ่ายให้ลูดิเกอร์เนี่ยถึง 240,000 นะครับแล้วก็มีลิเตาเนี่ย 240,000 เช่นกันซึ่งถ้าดูจากคลาสตรงนี้นะครับรวมถึงนักเตะที่ กองกลางคนอื่นๆนะครับผมมองว่าระดับโรดรี้เนี่ยสามารถไปมาดริดแล้วได้ค่าเหนื่อยระดับผมว่า 300,000 นี่ขั้นต่ำได้เลยนะขั้นต่ำนะดีไม่ดีอาจจะแบบเนี่ยแตะพวกจูดเบอร์ลิงแฮม 340,000 ประมาณเนี้ย 300,000 กว่า 320,000 350,000 ได้สบายเลยแต่นั่นแหละถ้าเรามาลองวิเคราะห์กันจริงๆนะครับสำหรับ การที่โรดรี้จะย้ายไปมาดริดเนี่ยถามว่ามันมีโอกาสไหมผมมองว่ามันมีโอกาสนะไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามถึงแม้มันจะน้อยเนี่ย ผมรู้สึกว่า จากสถานการณ์ณปัจจุบันน่ะแมนซิตี้ยังจำเป็นต้องใช้โรดรี้อยู่และยังมองว่าโรดรี้เนี่ยยังเป็นกำลังหลักต่อทีมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราห้ามไม่ได้นั่นคืออาการบาดเจ็บที่ผมมองว่าจากตรงเนี้ยมันอยู่ที่แมนซิตี้เองครับว่าจะใช้โรดรี้ในรูปแบบไหนใช้มากใช้น้อยการรักษาจะเป็นยังไงเพราะการที่นักเตะเนี่ยเจ็บหนักมาแล้วก็กลับมาลงเล่นได้เร็วพอสมควรนะกับเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยผมมองว่าโอเคมันมีเรื่องของการแหยงหรือแบบความกลัวของนักเตะอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยจังหวะนี้ไม่อยากเล่นจังหวะนี้แบบกลัวเจ็บหนักซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ที่ทีมแพทย์แล้วก็สโมสรนะครับว่าจะใช้เขาอ่ะมากน้อยแค่ไหนในทางกลับการเป๊ปเหมือนให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับว่าโอเคเขาจะใช้โรดี้เนี่ยในเวลาที่จำกัดถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ประมาณนี้แหละประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อเกมซึ่งถ้าเป็นจริงอ่ะผมก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นเรื่องที่ดีนะกับแมนซิตี้เองแล้วก็สำหรับโรดี้เพราะถ้าให้พูดตามตรงนะครับจากคนที่เคยเจ็บหนักมาเนี่ยในมุมมองผมรู้สึกว่าการเป็นนักบอลที่เจ็บหนักอ่ะกลัวเรื่องนี้พอสมควรครับแล้วก็ feeling การเล่นฟุตบอลอ่ะมันจะหายไปเลยเว้ยดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมเลยรู้สึกว่าแมนซิตี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือไม่เร่งรีบในการใช้โรดี้มากเกินไปแล้วก็คาดหวังหรือกดดันในตัวนักเตะมากเกินไปเพราะถ้าซิตี้ทำอย่างนั้นอ่ะผมมองว่าในฐานะที่เป็นนักเตะนะผมมองว่านักเตะมันจะยิ่งดาวเว้ยและกดดันมากๆต่อให้เทคโนโลยีการแพทย์อะครับมันจะบอกว่าพร้อมนะครับคุณสามารถลงเล่นได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันยังเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจอะผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันอยู่เหนือการแพทย์เนาะมันอยู่เหนือทุกอย่างดังนั้นสุดท้ายถ้าถามว่าในเคสเนี่ยการที่มาดริดจะยื่นซื้อโรดี้แบบจริงจังๆเนี่ยผมมองว่าน้อยแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดของแมนซิตี้ก็คือการใช้งานโรดี้เพราะถ้าสโมสรเลือกที่จะเข็นส่งโรดี้ทั้งที่สภาพร่างกายไม่ได้ 100% เนี่ยผมเชื่อลึกๆเลยครับว่าดีไม่ดีเราอาจจะไม่มีทางเห็นฟอร์มของโรดี้กลับเล่นได้ดีอีกเลยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แฟนเรือใบสีฟ้าคิดเห็นกันอย่างไรกับโรดี้นะครับแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของ Awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ